สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ
แอดมินเอ๋ย
พวกเรามาจากเพจ
Vanguard Card Shop เย้
วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะคุณเอ๋ย
วันนี้นะคะเรามีงานแข่ง
มันเยอะมากเลย
ประจำเดือน
กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเอง
กุมภาพันธ์ ใครกำลังมีความรัก อีก สิบสี่ กุมภาใกล้แล้ว แต่ตอนนี้เรามาแข่งการ์ดก่อนดีกว่า แต่วันนี้นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักเราก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ
อ่า
ก็คือวัน
วะวันมาฆบูชานั่นเองนะคะและเย็นนี้เราจะไป
ต่อก็สองคนก็ใส่เสื้อขาว
และเย็นนี้เราจะไปเวียนเทียนกันเนาะ
ต่อ ให้นอกเรื่อง
มา เอามาเรื่องนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เรามีแข่งทั้ง Vanguard บัดดี้ไฟและ
Battle Spirit
ถูกแข่งสามอย่างครบเลยนะคะ เพื่อนที่แบบเล่นสามอย่างนี้แบบมาวันเดียวนี้ได้แข่งครบของรางวัลเพียบแน่นอนค่ะ
ต้องเหนื่อยแน่ๆ
นี่แล้วดูบรรยากาศสนุกสนานนะคะ และนอกจากนี้นะ นอกจากเพื่อนๆจะได้ของรางวัลงานแข่งแล้วนะ เรายังมีของรางวัลพิเศษอีก
ก็คือที่เราเรียกว่า Lucky Draw
Lucky Draw
คืออะไร Lucky Draw
Lucky แปลว่าโชคดีนะคะแปลว่า
ส่วน Draw ก็แปลว่า
จับรางวัล
เราเรียนภาษาอังกฤษกันไปด้วยนะคะ
จับรางวัลของผู้โชคดี ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใครไม่จำเป็นต้องแพ้หรือชนะ
ใช่
แต่มีสิทธิ์ได้รางวัลทุกคนเลย ซึ่งรางวัลเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ไปดูกันเลย
ค่ะ และนี่ก็เป็นรางวัล Lucky Draw นะคะ ที่แอร์กับเอ๋ยพูดถึงเนาะ และสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีได้รางวัลกันไปบ้าง จะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลย อ่าขอแสดงความยินดีกับน้องๆผู้โชคดีทั้งหมดด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัล Lucky Draw กันไปเลย และมีคนหนึ่งที่แบบโชคดีมากเป็นพิเศษเลย ได้รับรางวัลเป็นซอง จี ซี พี ศูนย์ สอง ไปนะคะ แต่พอเปิดเข้ามาเปิดออกมาเท่านั้นแหละ ได้เป็น จี อาร์ ของ Neo Nectar ไปเลย โชคดีสุดๆนะคะ ก็ยินดีสำหรับผู้โชคดีทุกคนเลยนะคะ อ่าแล้วก็จบไปแล้วเนาะกับการแจกรางวัล Lucky Draw งั้นต่อไปเราจะไปพบกับการแข่งขันสุดลุ้นระทึกนะคะ กับคู่ชิงประจำงานแข่งวันนี้กันเลย จะสนุกสนานมากมายขนาดไหนนะคะ ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
อ่า นี่เป็นคู่ชิง Vanguard นะคะ ระหว่าง clan นารุคามินะคะ ของแอดมินโอปอ แล้วก็เป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์ของ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเอิร์ธ อ่ะโอเค งั้นจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
ตัวห้าใบ เป็นสาม
ต้องบอกว่างานนี้แอดมินโอปอมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
อยากเล่นอ่ะ
โทเค็นเป็นโทเค็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับรางวัลเนาะก็แสดงว่ารอบนี้คือเอิร์ธเป็นได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าแอดมินโอปออยากเล่นก็เอาเลยตามนั้น
อ่ะเก็บใบเดียว ไปฉุบ ชนะเริ่มก่อนฮะ ผ่านเลย
เข้าเป็นโจทย์ครับ ไลท์ ตีแวนครับ
เข้ามาเลย
เจอเข้า
เจอเข้า
ไม่มีเข้า
เข้าเทิร์นจัว เจ็ดสองเจ็ดสอง หมื่นสามตีครับ
ตีเลย
เข้าครับ
ชี้พลัง
ดอพลังเวท
โอเค
ว้าวได้คีย์ตั้งแต่เช็คแรกเลย
หมื่นหกครับ ผ่านเลย
เป็นจั่ว ถ้าพันแวน
ห้าพันแวนเข้ามาเลยพลังแวน
รีเวิร์
อ่า นี่ใช้ skill อะไรเอ่ย
เปิดรีเวิร์สขึ้นมือครับหนึ่งใบ
อ่า search reverse ขึ้นมือ counter blast หนึ่งแล้วก็
โอเคได้ trigger พลังห้าพัน
search reverse ขึ้นมือหนึ่งใบ
ตัดเลย ตีข้างครับ
ข้างกา
มิด
อืม มิดเลย
เรียกคีย์พลัง
อืม ได้ critical trigger นะคะ ให้พลังให้กับตัวข้างๆ
เข้ามาเลย
รีวับหนึ่งครับ สองที
สองที
ตัดเลย ผ่านเลยนะครับ
จัว บิ๊กแบงเจสกิลบิ๊กแบง counter blast หนึ่งเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul เอา บิ๊กแบงเข้า soul
อ่าบิ๊กแบงเข้า soul นะคะ
แต่ไม่ได้ skill ไม่ retire ขึ้น cross ride เฉย ตีเลยสิบหก
เข้าครับ
สองไม่มีอะไร
ไม่เกิน
โอเคตัวเริ่ม counter blast หนึ่งยัด soul ยิง
ครับผม
ตีข้าง
ตาย
ตี van สิบเอ็ด
ครับ
โอเคผ่านเลย
โอ้ตีรัวๆเลย นี่โอเมก้ามาแล้ว
มือกี่ใบครับ
มือสี่ใบครับยืน cross ride นะครับ
ยืน cross ride ฝ่ายนารุคามิยืน cross ride ด้วยนะคะ
ตีนี่ครับ
ตีข้าง ให้ พี จี เลย
ได้ครับ ที่หลัง
สไตล์
โอ้ stride แล้ว stride เป็น
ให้เป็นเซรัส
เซอร์ลัส
มือกี่ใบ
เก้าครับ
ตีเลย ตีฮิตปลายหลุมสองใบ
อ่ามี skill ว่าอะไรนะ
ตีฮิตทำลายหนึ่งใบแล้วใบหลุมสองใบ
อ่า
เอาสามใบ สามเลยไม่มี โอเคใบหลุมสองใบ โอเคใบหลุมสองใบนะ
ได้มือของใบก็คือเอาออกจากเกมเลย
เอาตี
โอ้
หนึ่งครับ
เอาตีอีกทีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ผ่านเลย
จั่วครับ
อืม
แล้วก็หนึ่ง สไตล์ครับ
อ่าฝั่งนี้ก็ stride บ้างนะคะ stride เป็นแอดมอส
อยู่ในมือตัวอะไรเจอ
ไม่ป้องกัน
ที่เลย
หลัง
โอเคสองคลิก
อ่าได้สองคีย์นะคะ
ได้
โดนเอ็น
สไตล์
อืมฝ่ายนารุคามิ stride อีกแล้ว
สไตล์เป็น คอนเควสดากอน
อ่า stride เป็นชื่ออะไรนะ
คอนเควสดากอน
คอนเควสดากอนอ่า
skill คอนเควสดากอน หงายคอนเควสดากอน
อืม
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ให้ชื่อเดียวกัน
เราจะดูกัน
ในอ่า
แถวหน้าของเราบวกพลัง ห้าพัน ตามช่องว่างของแถวหน้าบวกหมื่น
อ๋อแถวหน้าของเราบวกพลังตามช่องว่างของฝ่ายตรงข้ามนะคะก็คือบวกหนึ่งหมื่น
ไปเลย หนึ่ง สองฮิวได้
ได้ฮิวด้วย
อยู่ในนี้เลย ลบบวกพลังนี้ โอเคคลิก
โอ้ได้คีย์อีก
ไอ อันนี้หมื่นหนึ่งบวกพลังหมื่นเป็นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งบวกอีกหมื่นสองเป็น สองหมื่นหนึ่งบวกหมื่นสองเป็นสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพัน
ขีนะสองขีให้นี้
ได้คีย์ด้วยอ่าการด้วย
อ่าอันนี้พลังเท่ากันสามหมื่นสามเป็นสามหมื่นหนึ่ง
เจีย
โอเค
พีจีเลยอ่าจบ turn ตาลิงโจ๊กเกอร์ stride บ้างนะคะ นี่ stride เป็นโอเมก้า โอเมก้าลูปนั่นเอง
โอ้ reverse เพียบเลย
ลากล็อกสองใบ
สองใบ
ทำทำอะไรได้นะ
ลากการ์ดบน damage บน
บน top มาล็อกใช่ไหม
top การ์ด ลงมาล็อก
บน top มาล็อกสองใบ อืม
top หนึ่งลากล็อกหนึ่งใบ
ความอีกหนึ่งล็อกอีกใบหนึ่ง
สองหมื่นหก ขอเช็ค trigger นะ
นี่อีกหนึ่งใบ
เช็คไป สองหมื่นหก นี่หมื่นสาม สองหมื่นสาม อ๋อ หมื่นสาม สองหมื่นสาม หนึ่งได้ สามได้ สามได้
สามได้นะคะ สอง สามอ่าได้
เออ
trigger ได้ heal trigger
ได้
โอเค
หนึ่งสามไปอีกแล้ว
สามปีแล้ว เรียกการห้าพัน อากาศห้าพัน เยี่ยมยอด สไตล์ครับ
โอ้ stride อีกแล้ว
บิ๊กแบงเทอร์โบ
เป็นอะไรนะ
บิ๊กแบงนักเกิลเทอร์โบ
บิ๊กแบงนักโค
ซาดูล่าใช้ skill บิ๊กแบงนักเกิลเทอร์โบถอด soul หนึ่งใบ counter blast หนึ่ง และหงาย G zone หนึ่งใบ บวกพลังห้าพันตามจำนวนการ์ดที่หงาย และตีสามครั้งตามจำนวน heart ตีเลยครับสามเป้า
บวกพลังตามการที่หงายตัวเอง
ตามตัวตัวหงายตัวเองบวกบวกห้าพัน
ตี
สามเป้าหนึ่งสองสาม
อืมตีสามเป้าเลย
เข้าครับ
เอาหนึ่งสองคีครับสองสามคีครับ
สี่
โอเคกระจายพลังข้างสามคี
สาม critical
ตายแล้ว
โอเคครับ
อ่า จบแล้วนะ
ค่ะ แล้วก็จบไปกันแล้วนะคะ กับการแข่งขัน Vanguard ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของร้าน Vanguard Card Shop นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะที่ได้รางวัลทั้งหมดนี้ไปเลยนะคะ ก็คือยินดีด้วยกับที่หนึ่งนะคะ เอิร์ธแคนลิงโจ๊กเกอร์ที่สองฮะ เกียร์โคนิเคิลแล้วก็ที่สามนะคะ อ่าโอเค แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่า deck ที่หนึ่งและที่สองนะคะ หน้าตาเป็นยังไงเผื่อจะได้ไปจัดเล่นหรือไปเป็นแนวทางในการปรับ deck ตัวเองก็ดูได้ที่อันนี้เลย ก็ขึ้นรูปให้ดูแล้วนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ในครั้งหน้านะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เพจ Vanguard Card Shop เลย ก็คือเข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์ Vanguard เว้นวรรคการ์ดเว้นวรรค Shop นะคะ แล้วก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารในนั้นได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แอร์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ส่วนจะเป็นการรีวิวหรือจะเป็นการแข่งขันอะไรนั้นต้องรอติดตามเลย วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย